อย่างวันนี้วันที่ 11 มกราคม 2565 ในโอกาส ต่อไปนี้ไงตั้งใจ นี่เราก็คงได้ สวดมนต์ธรรมะเย็น เจริญในภาวนาในพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสตินั่นเอง ในสวดธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นมงคลของชีวิต มงคลนี่กับสิ่งที่สูงสุดนี่แหละ สิ่งที่สูงสุดของชีวิต เห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องมงคลนั่น คงเป็นเรื่องของจิตใจ นั่นเอง ร่างกายนี้ธาตุสี่นี้ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย จะแข็งแรงได้เราก็ต้องออกกำลังกาย งดเว้นอาหารที่เป็นโทษ พักผ่อนที่พอเหมาะสมควร นี่เรื่องของร่างกาย ก็รู้จักพิจารณาใน การรับประทานอาหาร ที่พระท่านเรียกว่าปฏิสังขโย ก่อนจะฉัน ภัตตาหารต้องพิจารณา อาหารนี้จะมีโทษแก่เราไหม อย่างคนแพ้สารอาหารบางอย่างก็ยิ่งต้องพิจารณามาก ไม่ให้มีโทษ สิ่งที่ทำให้ร่างกายเราแพ้ เราก็ต้องระมัดระวัง เราเห็นได้ว่าเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ว่าจะทำให้ร่างกายเราไม่สบายเป็นทุกข์ เราก็จะเห็นโทษ เราระวัง ไม่ต้องมีใครบอกเราเราก็ระวัง แต่เรื่องของจิตนี่ เราก็ต้องระวังเหมือนกัน สิ่งที่จะมีโทษกับจิตใจ ก็คือความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง นี่พระพุทธเจ้าจึงตรัสเรื่องของความเป็นมงคลที่ดีที่สุดของชีวิต ตั้งแต่การที่ไม่คบคนพาลคบบัณฑิต บูชาบุคคลที่ควรบูชา อย่างนี้ การปฏิบัติก็สำเร็จประโยชน์อย่างมากที่สุดแล้ว พระอานนท์มหาเถระนี่ ท่านก็มีความดำริในใจถึง ผู้ที่คบกับบัณฑิตนั้นก็ มีความสำเร็จไปได้ครึ่งหนึ่ง ของการปฏิบัติ แต่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ การคบกับบัณฑิตไม่คบคนพาล บูชาบุคคลที่ควรบูชานั้นเท่ากับการปฏิบัติของเราสำเร็จไปแล้ว เต็มที่เต็ม 100% เพราะว่าถ้าคบกับ คนที่ไม่ดีนั่นก็ย่อมจะมีโทษมากทำให้เราหลงไป ในความทุกข์ในวัฏสงสาร นี้พวกเรานี่ มีศรัทธา ก็มาบวชเป็นพระ อยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยก็เราคบกับ บัณฑิตนั่นเอง บัณฑิตก็คือคนที่ฉลาดคนที่มีความรู้เป็นสัตบุรุษ รู้จักการรู้จักเวลาเหตุผลตนประมาณการบุคคล อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นั้นเมื่อพวกเรา พยายามฝึกจิต ปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนเรื่องมงคลต่างๆเนี่ย ไม่เกินไปกว่า38ประการเลย อย่างการที่เราเกิดขึ้นมาแล้วมาพบกับบัณฑิต เราได้เห็นสมณะก็เป็นมงคลละ เป็นสมณะ เมื่อเรามีความเพียรพยายามทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ย การงานเราก็ไม่ค้าง ละอบายมุขทั้งหลาย มีความอดทนสันติทั้งการทำการงานทั้งการฝึกปฏิบัติ นะข้อท้ายๆของมงคลเดียวว่าฝึกจิตไม่ให้มีความยินดียินร้าย จิตที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายนั้น เป็นจิตที่เราจะได้เห็นธรรม เกิดปัญญา การอุบายพิธีที่ให้เกิดปัญญานั้นน่ะก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ที่หลวงพ่อชาจะพูดถึงต้นไม้ต้นฝอยลม คือมันจะมีรากเป็นฝอยๆรากนี่อยู่ในอากาศเขาจะดูดความชื้นจากอากาศ เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าในอากาศมีออกซิเจน นะมีออกซิเจนอยู่ มีน้ำอยู่ ต้นไม้นี้เขาก็ดูดน้ำจากในอากาศได้มาเลี้ยงลำต้นก็ได้ เป็นพืชที่เฉพาะความสามารถของเขาอย่างนั้น นี่อุบายวิธีให้เกิดปัญญา ก็เป็นไม่เที่ยง ตอนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตัวเรานี่ปัญญาจะเกิด สิ่งที่จะให้เกิดเราหลงความหลง คือเข้าใจว่ามันสรรพสิ่งเป็นของเที่ยง มีความสุข เป็นตัวเราของเรา ใช่ไหมจิตทุกดวงคิดกันอย่างนี้ ตายแล้วเกิดใหม่ก็เป็นอย่างนี้อีก ไม่จบเลย ความหลง ความหลงนี้ก็ทำให้เราทำกรรม ก็เกิดวิบากของกรรม มีวิบากของกรรมมันก็เกิดการทำกรรมหมุนไป ตลอดเป็นวัฏสงสาร เฉพาะในวันวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่ง จนเราตายไปก็เป็นอย่างนี้แหละ ตายไปแล้วมาเกิดอีก ก็อยู่ในวง ของกิเลส ไม่จบสิ้น นี่พระพุทธเจ้าพระองค์เห็นสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความทุกข์ จึงได้สร้างบารมีมา กว่าพระองค์จะตรัสรู้มาประสูติมาตรัสรู้นี่ไม่ง่าย ยากที่สุดไม่มีอะไรยากเท่านี้แล้ว แต่ว่าเราก็เป็นผู้หนึ่ง ที่โชคดี ที่เกิดมาแล้วได้ศึกษาธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระองค์จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ถึง 2,565 ปีเนี่ย แต่คำสอนของท่านยังอยู่ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ ในยุคปัจจุบันที่ผ่านมานี่คือปรมาจารย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชาท่านก็นิพพานละ แต่ข้อวัดปฏิบัติ ที่ท่าน ฝึกหัดตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่ นำมาศึกษา ปฏิบัติฝึกหัด จิตใจของเรา เราก็ จะรู้เห็นธรรมได้ การเกิดขึ้นของเราที่เป็นมนุษย์นี่ ไม่ใช่มนุษย์ทางกายเนื้อ นะมนุษย์ทางกายเนื้อนี่อาจจะเรียกว่าคนนะ ยังไม่เป็นมนุษย์ที่แท้จริงหรอก แต่จะหลงไปว่าเรา เกิดเป็นคนแล้ว ประเสริฐกว่าสัตว์ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ที่มีความโลภมีความโกรธมีความหลง ตามอารมณ์ อันนั้นยังไม่มีความดีอะไรขึ้นมา ไม่ต่างกันกับ ภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์หรอก มนุษย์ในที่นี้ก็คือเกิดขึ้นทางใจ นี่นับว่ายาก คนในโลกนี้มีจำนวน หลายพันล้านคนนะ แต่ผู้ที่จะสนใจในธรรมะนี่น้อย พระพุทธเจ้าจึงเปรียบเทียบเหมือนกับ วัวก็มีแค่เขาเดียวมีขนจำนวนมาก ขนก็เป็นล้านๆเส้นเนาะ ทั้งคนเป็นล้านๆคน นั้นหลายสิบล้านกัน จะมีคนตั้งใจที่จะ มีศีลห้า มีทานอยู่เสมอ ช่วยเหลือสังคม สร้างสาธารณประโยชน์สร้างโรงเรียนนี่แหละ ช่วยเด็กกำพร้า ช่วยในด้านการศึกษา ช่วยคนยากไร้ ช่วยชีวิตสัตว์ เราทำบุญในพระพุทธศาสนา รักษาพระเจ็บไข้ได้ป่วย ส่งเสริม ให้พระสงฆ์เผยแผ่ธรรมะ สร้างวิหารทาน ซื้อที่ดินสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ อย่างนี้เป็นต้นก็หาได้ยาก ก็ต้องมีผู้นำ ผู้มีศรัทธา เสียสละ ในสมัยพุทธกาลก็มีท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนางวิสาขามาบาสิกา อุบาสกอุบาสิกาอีกหลายๆท่านนะ ที่ได้สร้างวัดในที่ต่างๆ ในประเทศอินเดียประเทศศรีลังกา หรือประเทศไทย หรือทุกประเทศในโลกแหละ อาศัยผู้มีศรัทธาที่มั่นคง ในพุทธศาสนานั้น บำรุงพระพุทธศาสนาด้วยปัจจัยสี่ นั่นก็ถึงพร้อมด้วยความมีศีล สังวร ใช่ไหม การมีศีลนี่ก็เป็นมงคลของชีวิตอีกละ ที่กล่าวมานั่นก็เป็นเรื่องของมงคลนั่นแหละ การให้ทานทานนั้นจะ ให้ทานทั้ง ภายนอกทานภายในก็คือให้ทานธรรมะเป็นทาน มีเพื่อนฝูงก็ชักจูงกันขึ้นมา ฝึกสมาธิ มีธรรมะดีๆก็แจกแบ่งกัน บอก เพื่อนอันนี้เรียกว่าทำให้เรามีเพื่อนมาก มีบริวารมีเพื่อนสนิทมิตรสหาย กับพากันปฏิบัติ สามัคคีกลมเกลียวกัน แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างก็ต้องปล่อยไปไม่สำคัญนะกับความสามัคคี หรือถ้าเป็นธรรมะลึกซึ้งน่ะอะไรสำคัญก็จริงอยู่ หลวงพ่อชาก็สอนว่าความปล่อยวางนั้นสำคัญกว่าใช่ไหม การที่จิตเราไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไม่ยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นสำคัญกว่า เป็นทางที่เราจะ พ้นทุกข์ได้ พบกับความสุขที่แท้จริง มันปัญญาที่กล่าวมานี่ เราต้องพิจารณาบ่อยๆ ถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรา ถ้าเรารวมลมหายใจลมหายใจเข้า หายใจออกก็เกิดดับแล้ว หรือว่า เรานั่น หัวใจเราสูบฉีดครั้งหนึ่งมันก็เกิดดับแล้ว เห็นไหมว่ามันไม่เที่ยงแหละ ทุกชีวิตถ้าหัวใจเต้นครั้งหนึ่งตบหนึ่ง ถ้าหยุดเต้นก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ร่างกายนี้พังทลายไป ทุกอย่างในโลกก็หมดไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันไม่หมดไปก็คือความดี หรือความไม่ดีทั้งหลายมันยังอยู่ที่ใจ นั้นผู้ที่เป็นมนุษย์อย่างน้อยก็ละบาป บำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใส อันนี้การเกิดขึ้นใหม่ เกิดทางจิตในยาก หายาก หลวงพ่อชาเคยเทศเหมือนกันนะ25 ปีวัดป่าพงนะ พวกโยมนั่งเต็มศาลามีญาติโยมคนไหนจะมีศีลห้าตลอดไหม ท่านก็บอกว่ามองตากันลอกแหลกลอกแหลก นั่งกันอยู่ในศาลานี้ไม่มี คนเลยว่างั้นไม่มีมนุษย์ละเราแต่คนนะ นี่ครูบาอาจารย์ท่านเทศ สอนเรื่องบุญเรื่องบาปมานาน แต่ก็มีละบางคนก็ไม่ได้นั่งอยู่นั่นก็ตั้งใจเหมือนกันนะ เคยกินเหล้าเมายาต่อมาก็เลิกมีศีลห้าตลอดก็มี เป็นคนที่สมบูรณ์ เป็นนักปฏิบัติ บางทีโยมผู้หญิงอุบาสิกาเก่งก็มี เป็นกลุ่มเป็น เพื่อนสนิทมิตรสหายชักจูงกันนั่งสมาธิภาวนา มีทานมีศีล นั่นก็แสวงหาปัญญา สาวกสาวิกาในสมัยพุทธกาลนะ ท่านผู้เลิศทางปัญญาก็มี มีปฏิภาณก็มีพระภิกษุณีสมัยพุทธกาลนะ ภิกษุณีไม่ว่าต้นว่านะท่านเก่งนะ เรียนจบ ไตรเพท มีความรู้แตกฉาน ไปสนทนาธรรมะกันกับ ใครแล้วไม่มีใครสู้ได้เก่งมาก ก็จะปักไม้ไว้ ปักไม้ว่าไว้ถ้าใครจะ มา สู้กันในด้านปัญญาก็มา ดึงไม้นี้ออก พระสารีบุตรมาพระมหาเถระก็บอกให้ เด็กที่เขาเลี้ยงวัวอยู่นั่นแหละ ไปดึงไม้ออกมา ภิกษุณีก็ปรากฏตัวเลยนะ ใครมาคนดึงไม้นี้ ก็รู้ว่าเป็นพระสารีบุตรก็ไม่ทราบว่าเป็นพระสารีบุตรหรอกพระคารสาวกละ ก็สนทนานะสนทนาธรรม ภิกษุณีไม่ว่านี่ ถามปัญหาพระสารีบุตรท่านตอบได้ทุกอย่างเลย เห็นไหม ก็ท่านเรียนจบมาแล้วไตรเพท และปัญญาของท่านก็ไม่มีใครจะเทียมทันละ เป็นรองแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะ คราวนี้ เมื่อ ภิกษุณีถามแล้วพระสารีบุตรท่านถามบ้างท่านพระครสาวกเบื้องขวาถามว่าอะไรที่ว่าเป็นหนึ่งเนี่ย ตอบไม่ได้ ภิกษุณีตอบไม่ได้ จะขอเรียนมนต์นั้นบอกไม่ได้เราต้องมาบวชก่อนมัน มาบวชปฏิบัติ ในที่สุดก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ มีปฏิภาณไหวพริบเป็นเลิศ ก็เลยเข้าใจแล้วความเป็นหนึ่งก็คือพุทธคุณนั่นแหละเป็นหนึ่งนะ เป็นหนึ่งเดียว นี่เห็นได้ว่าผู้มีศรัทธา มีทานมีศีล เรามีโอกาสได้ฝึกปัญญาก็ทำปัญญาให้เกิดได้ ปัญญาให้เกิดก็คือเรามีอารมณ์เป็นอนิจจังเอาไว้เลย เกิดความรู้สึกอะไรในใจบอกมันไม่แน่ไม่เที่ยง สั้นๆแค่นี้เอง ยินดีก็บอกไม่แน่ ยินร้ายก็บอกไม่แน่ไม่เที่ยง ชอบใจไม่ชอบใจฟุ้งซ่านก็บอกไม่แน่ กลัวก็ไม่แน่กล้าก็ไม่แน่ ดูที่ใจเอาไว้อย่างนี้ ในที่สุดล่ะเกิดปัญญาโอ้ไม่แน่จริงๆไม่เที่ยงจริงๆปัญญาเกิด นั่นเพราะฉะนั้นเมื่อเราถึงพร้อมโดยศรัทธาละ ถึงพร้อมด้วยการให้ทานถึงพร้อมด้วย ศีลละ พร้อมด้วยการฝึกหัดปฏิบัติ มุ่งมั่นให้เกิดปัญญา เอาละ เราจะพิจารณาถึงความไม่แน่อยู่อย่างนี้แหละ อยู่เสมอ มองตึกก็บอกว่านี่ไม่แน่ เจอตึกเจออาคารเจอสิ่งที่มั่นคงก็บอกไม่แน่ เจอคนแข็งแรงก็บอกไม่แน่ ไม่แน่อย่างเดียวนี่แหละ นี่เกิดปัญญา ไม่นานปัญญาเกิดก็เห็นธรรม นี่ผู้ที่ มีการเกิดขึ้นทางจิตใจ จากความดี จากความเป็นมนุษย์ แล้วก็มีทานบารมีกว้างขวางมีความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ ก็มีญาติสนิทมิตรสหายมากมาย ถ้าพูดถึงแล้ว เทวดาทั้งหลายก็อนุโมทนานะ แล้วก็ยังพอถึงพร้อมด้วยการปฏิบัติภาวนาด้วย สมาธิ ฝึกปัญญาด้วยอันนี้หายากนะ หายาก การเกิดของเรานะว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมาก ก็ขอให้เราเนี่ยได้ตั้งใจ เพราะวันคืนมันก็ล่วงไปอย่างนี้แหละ อายุเราก็มากขึ้นทุกปี แต่ก่อนที่สังขารมันจะเสื่อมไป เราก็ต้องภาวนาให้มากเข้าไว้ก่อน ไม่รู้ว่าสังขารจะเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามนะขอให้พวกเราพระภิกษุสามเณรสุขภาพแข็งแรงญาติโยมทุกๆท่าน ผู้มีธรรมะ ผู้ตั้งใจปฏิบัติ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ขอให้พวกเราทุกๆท่านนั้นจงสุขภาพแข็งแรง ในปีนี้ขอให้เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้พบกับความสุขความสำเร็จในชีวิต ทั้งญาติสนิทมิตรสหายทุกกันทุกๆท่านนะ ตอนนี้ไปก็นั่งสมาธิสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวพาท่าน จะได้แปล เป็นภาษาอังกฤษ